นะครับก็พยายามดูแลในฝ่ายฝ่ายความมั่นคงก็ทำไปการพัฒนาก็ทำไป นะครับถ้าพูดถึงตัวเลขของเหตุการณ์เนี่ย มันก็ดีขึ้น แต่ว่าไอ้ความรู้สึกมันไม่ดีขึ้นนะครับเพราะมันยังเกิดเกือบทุกวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับคือเราเราลดเราลดมาก็จริงแต่ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะโดยเฉลี่ยจะ
วันละหลายครั้ง
สามสี่ สามสี่เหตุการณ์ต่อวันอะไรอย่างนี้
ค่ะ
นะแต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นทุกวันเนี่ยไม่มีใครพอใจนะครับผมก็ไม่พอใจ ก็ได้มาซักซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยังเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยมี จุดอ่อนอยู่บ้างหนึ่งคือเรื่องบูรณาการยังเป็นปัญหาอยู่งานด้านพัฒนากับงานด้านความมั่นคงยังไม่ค่อยเชื่อมกันนัก
ค่ะ
ซึ่งเราจะต้องปรับโครงสร้างเป็นกฎหมายต่อไปแต่ระหว่างที่ยังไม่มีกฎหมายเนี่ยก็จะต้องมาปรับปรุงตรงนี้ นะครับ ส่วนที่สองก็คือว่า เราคงจะต้องมีความ ละเอียดอ่อน ในการรับรู้ความรู้สึกปัญหาต่างๆแล้วก็ตอบสนอง นะครับไม่ว่าจะเป็น คนกลุ่มไหนก็ตามเนี่ยให้ดีกว่านี้
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีการ เร่งรัดดำเนินการมีการซักซ้อมความเข้าใจกันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีบางเรื่องนะครับอย่างเช่นการเยียวยา นะครับขณะนี้ก็ทางรัฐมนตรีสาธิตก็บอกว่าสัปดาห์หน้าก็จะเอาเรื่องของกรณีตากใบเข้าไปในเรื่องของการเยียวยาด้วย
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่า ขณะนี้ก็มีคำพิพากษามาในทำนองว่า เจ้าหน้าที่ไม่ต้องรับผิดนะฮะเราก็จะไปดูในกระบวนการเยียวยาแล้วก็เราก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องการที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายเพราะนั่นคือหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็อยากจะบอกว่า ถามถามใจผมผมก็บอกยังไม่พอใจนะครับแล้วก็จะปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ต้องใช้เวลาอยู่อีกระยะหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยมันมีความลงตัวมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ฟังดู คุณอภิสิทธิ์ให้ความสำคัญทางด้านความรู้สึก ของคนในพื้นที่ค่อนข้างเยอะ มีกลไกของรัฐที่ลงไปในพื้นที่สามารถสะท้อนความรู้สึกของพี่น้องประชาชนในภาคใต้กลับมาถึงรัฐบาลเพียงพอหรือยังคะ
มีครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในสภาเองนะฮะซึ่งมีทั้งสส นะครับแล้วก็มีทั้งผู้นำสายต่างๆเช่นผู้นำชุมชนผู้นำศาสนา
ค่ะ
นะครับกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเราเรามีช่องทางในการสื่อสารและก็เปิดโอกาส ให้มาได้สะท้อนความคิดเห็นอยู่เกือบตลอดเวลา นะครับอย่างทุกเสาร์อาทิตย์ขณะนี้สภาก็จัดให้มี ผู้นำทางศาสนาในสามจังหวัดเนี่ยมา
ค่ะ
มาเยี่ยมที่สภาแล้วก็ได้มีโอกาสสะท้อนปัญหาให้ผมฟังนะฮะทุกสัปดาห์เลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราพยายามที่จะ ทำให้ทุกฝ่ายได้มองเห็นว่าเราใส่ใจจริงๆนะครับกับปัญหา ส่วนการลงพื้นที่นั้นนะครับท่านรองนายกสุเทพก็เพิ่งพาคณะไปลงพื้นที่มานะครับแล้วก็ผมก็ตั้งใจว่าจะหาจังหวะโอกาสในการที่จะไปลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งคือไปมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็จะไปดูความคืบหน้าในในหลายๆเรื่องอีกครั้งหนึ่งครับ
เราจะเห็นภาพคุณอภิสิทธิ์ลงพื้นที่มากขึ้นไหมคะจากนี้ไปเพราะที่ผ่านมาเราไม่ค่อยเห็น
ช่วงนี้ก็ คิดว่าหลังจากสมัยวิสามัญน่าจะมี โอกาสมากขึ้นติดนิดเดียวนะครับก็คือว่าผมต้องทำงานด้านการต่างประเทศไปพร้อมๆกันด้วย
ค่ะ
นะครับเนื่องจากพูดง่ายๆก็โดยธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ย ต้องไปให้ครบอาเซียน
ก็ยังต้องเยี่ยมแต่ละประเทศอยู่
นะครับก็สัปดาห์หน้าจะเก็บได้อีกสองประเทศนะครับแต่ก็ยังค้างอยู่นะครับ
ค่ะมาเลเซียกับกัมพูชา
มาเลเซียกัมพูชาแต่ผมยังค้างฟิลิปปินส์ยังค้างบรูไน ยังค้างพม่านะครับ สิงคโปร์ผมจะไปวันที่ยี่สิบสอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปลายเดือนนี้จีน นะฮะซึ่งเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญมากเนี่ย
ค่ะ
ผมก็จะเดินทางไปนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเดือนกรกฎาคมนะครับก่อนที่จะเปิดสมัยประชุมอีกครั้งหนึ่งเดือนสิงหาคมเนี่ยก็คงจะหาจังหวะเวลาโอกาสในการที่จะลงพื้นที่ให้มากขึ้นครับ
ค่ะ ขออนุญาตคุยเรื่องของรถเมล์
ครับ
รถเมล์เป็นประเด็นร้อนตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยมีแนวคิดจากรัฐมนตรีคลังว่าอาจจะมีการออกพันธบัตรระดมทุนแล้วก็จัดตั้งเป็น เอส พี วี ขึ้นมาบริหารจัดการท่านนายกมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแนวคิดนี้
อันนี้ก็มีการพูดกันในครม.
ค่ะ
นะครับคือประเด็นปัญหาเรื่องจะเช่าจะซื้อจะเช่าซื้อจะต้องกู้หรือจะออกพันธบัตรหรือจะทำองค์กรพิเศษเนี่ย คือมันล้วนแล้วแต่เป็นทางเลือกที่เป็นไปได้ทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็แต่ละทางเลือกก็มี จุดจุดแข็งจุดอ่อนที่ที่แตกต่างกันไป นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่าที่ที่ผ่านมาเนี่ยบางทีเราอาจจะไปดูเฉพาะเป็นเป็นรายละเอียดของเรื่อง มากกว่าการดูทางเลือกภาพใหญ่
ค่ะ
นะครับนี่การดูทางเลือกภาพใหญ่นี่ก็จำเป็นนะครับเพราะว่าเมื่อมีการทักท้วงว่าเอ๊ะเราจะต้องใช้เงินมากถึง หกหมื่นสี่พัน ล้านหรือ
ค่ะ
ก็ต้องไปดูว่าแล้วแนวทางอื่น ถูกกว่าหรือไม่ ถูกกว่าแล้วป้องกันปัญหา ที่เรากลัวว่ามันจะซ้ำรอยกับที่ผ่านมาหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งก็เป็น ก็เป็นความคิดที่ทางท่านรัฐมนตรีคลัง มาเสนอในช่วงประมาณหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ค่อนข้างกระชั้น และมันก็ยังไม่สามารถที่จะมาพิจารณาได้โดยเทียบเคียงกับข้อเสนอเดิมนะเพราะฉะนั้นวันวันนี้เมื่อเราให้ทางกรรมการของสภาพัฒน์เข้าไปดูหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับทางเลือกทั้งหมดผมว่าจะมีเวลาในการที่จะมาไล่ เพื่อจะเปรียบเทียบแล้วก็หาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสำหรับประชาชน
ทุกคนถามค่ะว่าท่านนายกเมื่อได้คำตอบกลับจากสภาพัฒน์แล้วจะทำยังไงต่อ
ก็ต้องเข้าครม.นะครับแล้วก็ตัดสินใจกัน
ค่ะ
นะครับ
สภาพัฒน์ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายถ้าเกิดกลับมาว่าจะต้องซื้อ
คือสภาพัฒน์เข้ามา สมมุติกลับมาว่าต้องซื้อก็ต้องเสนอมาให้ครม.อนุมัติให้ซื้อ
แทนเช่า ค่ะ
กรณีซื้อเนี่ยถ้าครม.อนุมัติให้ซื้อเนี่ยต้องถือเป็นการ เป็นงบลงทุนของขสมก.
ค่ะ
มันก็จะต้องไปตามกฎหมายนะฮะก็คือว่าจะต้องไปให้ทาง หน่วยงานต่างๆเขาให้ความเห็นชอบอันนี้ก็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 เป็นขั้นตอนปกติ
ค่ะ
ถ้าบอกว่าเป็นเช่าซื้อถ้าบอกว่าเป็นอะไร เอส พี วี เป็นอะไรก็ต้องมาดูว่าขั้นตอนของกฎหมายคืออะไรแต่ว่าผมคิดว่าหลังจากหนึ่งเดือนสภาพัฒน์ทำการเปรียบเทียบมานะฮะถ้าสมบูรณ์แล้วเนี่ยรัฐบาลก็ต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไง
ค่ะ ค่ะจะทำประชาพิจารณ์ไหมคะ
ช่วงนี้เนี่ยก็มีหน่วยงานที่ก็บอกเขาจะทำประชาพิจารณ์ซึ่งผมก็บอกก็ดีแล้วก็ มีข้อมูลข้อสรุปหรือการประมวลความคิดเห็นอย่างไรก็ส่งไปให้ทางกรรมการของสภาพัฒน์เขาก็จะเขาก็จะได้สามารถได้ข้อมูลที่มันครบถ้วนรอบด้านนะครับแต่ต้องยอมรับนะครับข้อมูลของแต่ละฝ่ายนี่ก็
ค่ะ
ก็จะยังไม่ตรงกันอยู่
คือตอนนี้เข้ามาเยอะมากต่างทิศต่างทาง
อันนี้ก็ต้องไป ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับนั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราถึงต้องให้ทางสภาพัฒน์ไปดูเพราะว่า ไอ้ตัวเลขต่างๆเนี่ยมันยังมีการโต้แย้งกันอยู่มากครับ
ค่ะ มาตรงนี้แล้วไม่ถามท่านนายกเรื่องการเมืองคงไม่ได้ และก็เชื่อมโยงมาจากจากหลายโครงการนะคะท่านนายกพูดปาฐกถาเกี่ยวกับเรื่องการปราบปรามคอร์รัปชัน การทำการโปร่งความโปร่งใสให้เกิดขึ้นในการเมืองไทยและในขณะเดียวกันควบคู่กันไปเนี่ยเราก็เห็น คุณอภิสิทธิ์เองหรือว่าแม้กระทั่งรองหลายๆท่านดำเนินการหรือว่าเรียกได้ว่าชะลอโครงการต่างๆซึ่งอาจจะทำให้พรรคร่วมรัฐบาลไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ตรงนี้คำถามเกิดว่าจะมีผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลชุดนี้หรือเปล่า
ผมผมทำงานเนี่ยโดยอาศัยหลักว่า เราต้องทำสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับประชาชน
ค่ะ
นะครับ ทำแล้วมันมีผลทางการเมืองหรือไม่ ก็ก็ก็ ไม่ควรจะมาเป็นปัจจัยในการที่จะมากำหนด ว่า จะเป็นเอ่อเราจะต้องไปตัดสินเพื่อประโยชน์ทางการเมืองคือเราต้องต้องตัดสินโดยประโยชน์ของประชาชนของส่วนรวม
ค่ะ
นะครับแต่ผมก็เชื่อ ว่า เราอย่าไปมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดเห็นไม่ตรงกันมันเป็นเรื่องระหว่างพรรคระหว่างอะไร นะครับ ผมไม่ได้ผมไม่ได้สนใจว่าโครงการที่เสนอมาเนี่ยเป็นโครงการของพรรคไหน นะฮะเราก็ดูเนื้อของโครงการ
ค่ะ
นะครับบางเรื่องที่คนในพรรคประชาธิปัตย์เสนอมาก็ไม่ได้ไปไม่ได้รับอนุมัติอย่างที่เขาต้องการก็เป็นธรรมดานะครับเพราะว่าบางทีหน่วยงานเนี่ยเขาก็มีข้อพิจารณาของเขา นะครับแล้วพอเข้ามาแล้วเนี่ยหน่วยงานอื่นก็เห็นต่างนะฮะหรือคนอยู่ข้างนอกก็เห็นต่าง นะฮะทั้งหมดเนี่ยเราต้องเอ่อทำกันด้วยเหตุด้วยผล และสิ่งที่ผมเชื่อว่าไม่ไม่ ไม่กระทบทางการเมืองก็คือว่าผมไม่ได้มีวาระทางการเมือง
ค่ะ
นะผมผมจะไปได้ประโยชน์อะไรจากการขัดใจ เอ่อเพื่อน